นิทานอีสปเรื่องนกแก้วกับแมว ชายชราซื้อนกแก้วมาตัวหนึ่ง เมื่อเขาพามันมาถึงบ้าน เขาก็ปล่อยให้มันบินอย่างอิสระภายในบ้านของเขา วันหนึ่งมันบินไปเกาะตรงพื้นที่เตาผิง และก็ส่งเสียงร้องอันไพเราะดังกังวานไปทั่วทั้งบริเวณบ้าน บ้านหลังนี้ยังมีแมวอีกตัวหนึ่งที่ชายผู้นี้เลี้ยงไว้ เมื่อมันเห็นนกแก้ว มันจ้องมองแล้วถามว่าเป็นใครมาจากไหน นกแก้วตอบในทันใดว่า นายเพิ่งซื้อข้ามาเลี้ยงไว้ในบ้าน ถ้าเช่นนั้น เจ้าจะต้องเป็นสัตว์ที่กล้าหาญมากทีเดียว คิดดูสิว่าผู้ที่มาใหม่อย่างเจ้ากล้าส่งเสียงดัง ตัวข้าอยู่ที่นี่มานานยังถูกห้ามไม่ให้ร้องเสียงดัง งั้นท่านก็คงเห็นความแตกต่างของพวกเราทั้งสองแล้วใช่ไหม ความแตกต่างนั้นก็คือ คนในครอบครัวชอบเสียงร้องของข้ามากกว่าเสียงของท่าน นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า การนอบน้อมถ่อมตน การเจียมตัว เป็นสิ่งที่ดีกับตนเอง